ผมว่าคิวเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเพราะเป็นการจัดสรรโอกาสให้คนได้มีโอกาสมาก่อนก็ต้องได้ก่อนมาทีหลังก็ต้องได้ทีหลัง ลองคิดดูสิครับถ้าเกิดเมืองไทยนั้นเวลาจะไปเอาอาหารกันแบบรัสเซียเนี่ยก็บอกเข้าแถวตามลำดับความสูงเนี่ยผมไม่ซวยเลยครับ เตี้ยสุดอยู่หลังสุดเนี่ยซวยแย่เลยครับ เพราะฉะนั้นการจัดคิวก็ทำให้คนที่สูงน้อยมีโอกาสได้มาก่อนเหมือนกันเพราะอุตส่าห์มาตามลำดับแรกๆตื่นตั้งแต่ตี 4ไปรอคิวโรงพยาบาลเนี่ยนะครับคุณหมอทั้งหลายพยายามเห็นใจหน่อยนะครับคนนี้เขาไปรอคิวเนี่ยนะ ที่บางคนไปรอคิวแล้วเนี่ยนะครับ ปรากฏโอ้โหยืดยาวกว่าจะตรวจเสร็จโน่น ไปถึงเอา 11 โมงกว่าๆพอใกล้เที่ยงหมอบอกค่อยมาใหม่พรุ่งนี้ ต้องรอคิวแทบตาย ค่อยมาใหม่พรุ่งนี้มันก็เซ็ง เรื่องของคิวจึงเป็นเรื่องที่จัดระบบระเบียบของสังคมแต่สังคมไทยเราเนี่ยขึ้นรถเมล์เนี่ยสนุกดีเหมือนกันนะครับจะยืนเป็นแถวต่อเมื่อแสงแดดส่องแล้วครับ เป็นแถวยาวตามเงาเสาไฟฟ้านะครับ คือยืนบังแดดบังพลางๆก่อนนะครับแต่เมื่อไหร่พอรถเมล์จอดปั๊บก็กลายเป็นหน้ากระดานสับสนเหมือนเดิม พุบพับพุบพับแย่งกันขึ้นเป็นที่สนุกสนานกันแต่เมืองไทยเรานี่แปลกนะครับท่านผู้ชมครับ เมืองไทยเรามีทางด่วนจริงครับ แต่เป็นทางด่วนประเทศเดียวในโลกนี้ ที่มีจราจรไปยืนโบกอยู่บนทางด่วนครับ ดูแล้วคลึกครื้นดีเหมือนกันนะครับไปมีเบรกลงเบรกด้านบนทางด่วนครับผมว่าผู้เชี่ยวชาญเมืองนอกมาดูแล้วคงขำทางด่วนเมืองไทยเหมือนกันมันด่วนแบบไหนกันแน่นะฮะ ผมไปขึ้นเครื่องบินไปเชียงใหม่ครับ ปรากฏว่าถึงตอน 10:20 ในคอมพิวเตอร์มันเสียก็พิมพ์ตั๋วไม่ได้รอจนถึง 10:50 ครับเครื่องบินมันออก 11 โมง เขาก็ประกาศผู้โดยสารที่จะเดินทางไป เชียงใหม่ที่บินที่ TG 112กรุณาไปขึ้นเครื่องที่ทางออกหมายเลข 1นี่เป็นการประกาศครั้งท้ายสุดผมตาเหลือกเลยบอกเฮ้ยน้องเขาประกาศครั้งท้ายสุดแล้วนะ คนขายตั๋วก็ยิ้มไม่กังวลบอกไม่ต้องกังวลหรอกค่ะที่ประกาศก็ประกาศกันไปที่ขายก็ขายกันไปค่ะ อ๋อมีการบริการแบบนี้ แปลกดีเหมือนกันนะครับ
ผมขอยืนยันเลยนะครับว่าการพูดในวันนี้นั้นผมถูกจัดคิวพูดหลังสุด ไม่ได้นึกน้อยอกน้อยใจอะไรครับ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามคิวถูกต้องแล้ว และเป็นธรรมดาของเวทีคอนเสิร์ตที่เสือธนพลอินทริศจะต้องออกมาหลังสุดเสมอ ไม่รู้เหมือนเสือตรงไหนนะครับ ความเข้มแข็งหรือการเอาชนะใจตนเองนั้นได้ เป็นพื้นฐานสำคัญของการสร้างระเบียบวินัย เราจะต้องมีการส่งเสริมใครที่เข้าคิวดีมีวินัยดีนะครับ เราก็จะนะครับมีการส่งเสริมสนับสนุนมีการชมเชยครับในกรมรดในรดพวกเราก็อาจจะมีตำแหน่งนะเช่นเทพบุตรนะจะใช้ว่าเทพบุตรจอมเรียงคิวมันก็ฟังดูกระไรอยู่นะครับเทพบุตรคิวทองนะครับฐานะเทียบเท่ากับต๋องสิทธิ์ชอย เพราะของเขาก็คิวเหมือนกันแล้วสังเกตดูนะครับเราต้องเริ่มระบบคำที่ว่ายิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ เรารู้สึกกันว่าใครแหกกฎได้กลายเป็นฮีโร่นะครับ เช่นตรงไหนเขียนว่าห้ามเดินลัดสนามดูเถอะครับเป็นรอยเลยนะครับไม่รู้คนหรือว่าใครเดินลัดสนามนะครับมันบอกมันไม่ได้เดินลัดมันวิ่งเหยาะๆไปตามสนาม มีการเลี่ยงกฎหมายด้วยนะครับตรงไหนมีป้ายบอกขับช้าๆอันตรายเฮ้ยงั้นพวกเราเบิ้ลเต็มที่180กลัวจะเป็นอันตรายเกิดขึ้นผมจึงยืนยันว่าเรื่องของกฎระเบียบนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่มีเหตุผลอธิบายได้แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติตามผมจึงยืนยันเหลือเกินนะครับว่าเรื่องของระเบียบวินัยนั้นมันเป็นสิ่งที่มีเหตุผลอธิบายได้แล้วก็ปฏิบัติตามและจะเกิดผลต่อผู้ปฏิบัติตามทรงสั้นๆอย่างนี้อย่าประมาทนะครับมีประโยชน์มากเพราะเป็นทรงที่ออกแบบแล้วตามหลักพลศาสตร์หรือหลักแอโรไดนามิก จะมีสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานน้อยเพราะฉะนั้นถ้าไปแข่งกรีฑาโอกาสเข้าเส้นชัยจะสูงกว่าที่อื่นนะครับแล้วทรงนี้พูดไปเลยว่ามันยาวไม่ได้แต่เท่ จึงอยากจะยืนยันกับท่านทั้งหลายว่ารักษาดินแดนแน่นหนักเพื่อนรักนักศึกษาวิชาทหารเริ่มต้นจากวันนี้เต็มลานพรุ่งนี้เปิดยุทธการเข้าคิว
ที่มาสักครู่นะครับท่านอาจารย์ชาติมาบอกว่าท่านเป็นเสือธนพลอิทธิฤทธิ์เนี่ยฮะมาดูแล้วเสือ11ตัวผมดูยังไงก็มันดองเหล้าเสือ11ตัวได้อย่างเดียวนะครับทำอย่างอื่นไม่ได้เลยเกี่ยวกับเรื่องของวินัยดีต้องมีคิวนั้นอยากจะเรียนพวกเราว่าจริงๆแล้วเรื่องของวินัยนั้นมีอยู่ด้วยกันหลายประการเพราะผมถือว่าในโลกนี้เวลามันมีจุดกำหนดมะม่วงไม่ต้องไปบ่มอะไรครับมันก็ถึงเวลาสุกจริงไหมครับเรานั่งรออยู่ตรงนี้อีกไม่นานก็เที่ยงคืน ทุกอย่างเนี่ยมันวิ่งมาหาตัวเองหมดฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นคนที่สามารถอด สามารถทนสามารถที่จะรอคอยได้เนี่ยเราจะเป็นผู้ที่มีวินัยได้อย่างรถเนี่ยนะครับตัวดีเลยไอเสียงแตรรถยนต์เนี่ยเสียงกวนประสาทที่สุดบางทีเนี่ยเดี๋ยวนี้รถสปอร์ตเยอะไอผมก็ขับรถก็ผมสบายใจเนี่ยครับบางทีติดไฟแดงอยู่ ปาดชุบมาข้างหน้าแล้วมาท่อเบลอเลย ปล่อยมันนะปล่อยมันไปอยากไปไหนไปพอไฟเขียวก็ เดี๋ยวมันก็รอไฟแดงหน้าไม่ไปไหนหรอกครับ มันจะไปไหนรอดวะเนี่ยที่เนี่ยมันจะไปไหนรอดจริงเดี๋ยวไปจอดไฟแดงหน้า เอาอีกละเอาอีกละ เดี๋ยวก็รอไฟแดงหน้าอีกอะ จะไปแข่งอะไรกันนักกันหนาครับอยู่กันอย่างสบายสบายเพราะถ้าเกิดอารมณ์คนเนี่ยนะครับมีโอกาสมาแย่งแซงคิวอะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันโมโหกันได้เขาถึงบอกนะครับห้ามพกปืนในรถยิงกันมาเยอะแล้วนั่นตรงนี้ก็คือระเบียบวินัยนะครับฝากเอาไว้มันเป็นกฎของความปลอดภัยของทุกคนมาถึงวันนี้เนี่ยผมยังดีใจครับที่เมืองไทยของเรายังมีความเห็น ถึงความสำคัญของระเบียบวินัยอยู่เมื่อถึงวันนี้เนี่ยนะครับคำขวัญที่ชนะเลิศที่บอกไว้ว่าเข้าคิวสร้างวินัยสร้างน้ำใจสร้างไมตรีถ้าเข้าคิวไม่ดี ก็ไม่มีความดีไม่มีวินัยเกิดขึ้นในสังคมฉะนั้นเข้าคิวหรือไม่เข้าคิวทำไมต้องรอให้เด็กถามครับ
คิวจะดีเนี่ยทุกคนต้องรู้ด้วยว่ามีการรอคอย นะขึ้นรถเมล์อยู่คิวหน้าก็ต้องรีบขึ้นเพราะว่าคนข้างหลังจะได้ขึ้นด้วยไม่ใช่ข้างหน้าถือว่าเนี่ยแบบติดไฟแดงเนี่ย จะไม่อยากให้เขาแทรกครับพอไฟเขียวก็ต้องออกไม่ใช่พอไฟแดงอ่านหนังสือพิมพ์ นะพอเขาไฟเขียวก็ยังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ข้างหลังบีบแกปิ้นโกรธทำเป็นอ่านอยู่งั้นพอไฟเหลืองกูไปไอ้ข้างหลังเดี๋ยวมึงไฟแดงหน้าเจอกันนะ เพราะนั้นมันต้องช่วยกันครับมันต้องร่วมมือกัน อย่างที่รามเนี่ย ที่รามนี่นะครับ เด็กรามเยอะเนี่ยสมัยก่อนเขาบอกว่าฝากกันลงทะเบียนได้ มีบางคนหัวแหลมครับรับจ้างลงทะเบียนถือมาที40 ราย ยืนคิวอย่างนี้นะใครยืนข้างหลังไอ้นั่นซวยตายเลย40 รายมันยืนอยู่เงี้ยนะลงทะเบียน มหาวิทยาลัยออกกฎครับ คนหนึ่งต่อมานี่ให้ได้แค่2 ใบแล้วก็เวียนกลับไปเข้าใหม่ อย่างนี้ก็ยินดีเข้าคิว เห็นไหมครับมันต้องมีความร่วมมือต้องมีการจัดต้องการประสานไม่ใช่เรียกร้องให้เข้าคิวแล้วกลายเป็นผู้ด้อยโอกาสในสังคม นะแต่งกายเป็นระเบียบก็ดูดี เด็กนี่ไม่ใช่ไม่อยากมีระเบียบนะครับแต่เขาอยากมีเหตุผลด้วยว่าทำไมก็ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ อย่างเด็กรามเนี่ยผมอยู่รามมาตลอด โอ้โหสมัยก่อนนี่5 ยอครับ5 ยอผมยาว สะพายย่ามรองเท้ายางกางเกงยีนเสื้อยืดโอ้โหอธิการรุ่นนั้นท่านไม่ค่อยชอบครับถือตะไคร้จะเดินไล่ตัดผมเด็ก นะฮะถืออะไรครับ ถือ คอยไล่เด็กออกถ้าใส่รองเท้าแตะมา ในสุดเด็กโกรธเดินกระบวนไล่อธิการคนนั้นออก วันหลังผมเป็นอธิการผมไม่ยุ่งกับมันนะฮะมันจะแต่งไงก็ช่าง ขอให้ผมอยู่กันแล้วกัน เสร็จแล้วไงครับผมกับเด็กที่ผมถามเล่นๆดูนะเด็กเดี๋ยวนี้แต่งตัวดีขึ้นครับเหลืออยู่แค่2 ยอคือเสื้อยืดกางเกงยีนแต่ว่ารองเท้าเป็นรองเท้าชั้นดีไปหมดแล้วแต่สมัยนั้นนะฮะใส่รองเท้าแตะถามบอกทำไมใส่รองเท้าแตะ อาจารย์เคยเห็นพ่อขุนไหม ทำไมพ่อขุนยังทรงรองบาดแตะเลย ดูมันลำบากเหมือนกันไปนะแต่ตอนจบมาปั๊บเนี่ยเวลามาขอไปรับรองนี่แต่ละคนเนี่ยบางทีใส่เสื้อแขนยาวไม่พับแขน นะบางทีดอกผูกไทก็ไปด้วย กางเกงก็มีอย่างนี้นะครับใส่รองเท้าคัตชูแต่เดินกระเพกเพราะไม่ได้ใส่นานนะฮะ ถามบอกทำไมแต่งตัวเงี้ย ถ้าไม่แต่งอย่างนี้ก็ตกงานตาย เพราะนั้นจะเรียกร้องให้คนทำอะไรเนี่ยต้องชี้ประโยชน์ให้เขาเห็นครับว่าที่เขาทำนั้นมันมีประโยชน์อย่างไรฝากไว้ตรงนี้นะครับว่า ชาติไทยนั้นถึงวันนี้อยู่ในสายตาของชาวโลกเพราะนั้นคนไทยครับเราสร้างความศรีวิไล นะด้วยการรู้จักระเบียบรู้จักวินัยและเข้าคิวในสิ่งซึ่งต้องเข้าขอบคุณครับ
อาจารย์สุขุมนี่คมมากเลยนะ พี่ชอบประเด็น
หมายถึงผิวหรือว่าอะไรครับผิว
ไม่ใช่คำพูด
อ๋อคำพูด
มันบาดลึกๆเข้าไปในหัวใจของใครอีกหลายๆคนเลยใช่ชอบบอกว่าถ้าจะให้เด็กเรียนรู้อะไรเนี่ยต้องบอกประโยชน์เขาก่อนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่
ใช่ไหม อืม
สักแต่ว่ามาสั่ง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 อะไรเงี้ย
เออเออ
มันต้องเรียงเป็นลำดับขั้นตอนไปให้เขาได้เห็นประโยชน์ก่อน
เออ
นี่ไงโอ้คมนะคมนะ
นะ คือเมื่อก่อนเนี่ยเราบอกงี้ทำอะไรตามใจคือไทยแท้
เขาบอกให้แก้ใหม่แล้วนี่
ก็เป็นทำอะไรมีวินัยคือไทยแท้
ถูก
คือเมื่อก่อนเรานึกอะไรเราอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่ตามใจเราอยากจะทำอะไรเราก็ทำเมื่อก่อนเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะทำ
นะคนคิดอะไรทำเลยนะคนไทย คิดอะไรได้ก็ลงมือทำ
แล้วก็นึกจะปาสายก็มานึกจะมาตอนไหนก็มาถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเราถึงได้มีคำว่ามาตามเวลา คือให้เวลามาก่อนแล้วเราค่อยมาตามอีกทีถูกไหม
มาก่อนแล้วเราก็ตาม การลงชื่อด้วย บัตรลงชื่อเข้าเวลาทำงานก็ไม่เคยมี
เออ เออ
การเข้าคิวขึ้นรถ
ก็ไม่มี
ซื้ออาหารซื้อของก็ไม่เคยมี
เออ
จากที่การรณรงค์เมื่อ20 กว่าปีก่อนนู้นมันก็เริ่มมีแล้วมีพัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งทุกวันนี้
เออฮะ เอาเรามาดูสิเดี๋ยวนี้รถไฟฟ้าเห็นไหม มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนขึ้นรถเมล์อย่างที่อาจารย์จตุพลพูดถึงเนี่ยใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ขึ้นไปถึงก็
เบียดกันเข้าไปอัดกันเข้าไป
แหกเบียดกันเข้าไปถูกไหมใครมาก่อนมาหลังไม่รู้แล้วถ้าใครมาไม่ทันก็ไปยืนขอความเห็นใจเผื่ออีกคนนึงจะเสียสละลงมาถูกไหมครับ
ใช่ รอ สาวสาวสาว
ใช่ไหมทำท่า
สาวอ่อยเหยื่อจนกระทั่งมีคนพยัก
แต่ว่าเดี๋ยวนี้รถไฟฟ้าเขาจะเรียงเห็นไหมฮะสังเกตดูไหมฮะ
ต้องเรียงนะคะ
แล้วเขาทำเส้นไปนิดหนึ่งคุณก็ยืนปั๊บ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  ไอ้เข้าลิฟต์นี่ก็เหมือนกัน เข้าลิฟต์เนี่ยก็ยังบางที่ก็ไม่เป็นคิวแต่หลายสำนักงานเนี่ยนะ
ค่ะ
เขาจะเรียงนะ
อ๋อ
ใครมาก่อนมาหลังเพราะไม่งั้นเนี่ยไอ้เข้าลิฟต์สังเกตดูนะฮะ บางคนไอ้นี่ชู้สามาก่อนมากด นะ
กดเข้าไปเรียบร้อยละ
มามากดรออยู่นะฮะ
ฮะ
แล้วก็พอถึงกดรอปั๊บแล้วก็คล้ายๆว่าซื้อเวลาหน่อยสบายๆดูมือถือไอ้คนมาทีหลังก็พรวดเข้าไปเลยนะ
มือถือ ประตูลิฟต์เปิดพอดี
แล้วมันมาเข้ามา5คนเนี่ย
แล้วข้างในเนี่ยอัดเข้าไปอยู่แล้วหลายคน ไอ้
ไอ้นี่เอ้าเงยหน้าเอ้าตายแล้ว
ถูกแซงคิวไปละ
ถูกแทงไปเรียบร้อยแล้วก็ไม่รู้จะเรียกร้องสิทธิ์อะไร
แล้วก็ไม่ออกมาด้วยนะยืนหน้าเฉยทำไม่รู้เรื่องที่ไม่มีเข้าไปอีกทีก็สวยออดดังอะไรเงี้ย
เออ อย่างนี้ไปต้นมันโอเวอร์โหลด
อายไหมอ่ะ
เนี่ยไอ้เพราะฉะนั้นไอ้คิวเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมพื้นฐานที่ไปที่ไหนเราก็ต้องมีนะมันอับอายก็เหมือนกันนะไม่งั้น
อายไหม แต่ว่ามันก็เคยถูกสอนกันมานะ ด้านได้อายอดเคยได้ยินไหม
อันนี้สิมันไม่ไอ้คำพูดนี้มันไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกนะ
หรือว่าช้าๆได้พาเล่มงาม ใช่ไหม
ตอนนี้เป็นช้าๆโดนพระเล่นงานแล้ว แต่ว่าไอ้ด้านได้อายอดเนี่ยไม่ได้เขาประชดเขาบูลลี่กันแต่เราก็เอามาใช้
ไม่ดีไม่ดีนะ ถูกไหม แต่เข้าคิวที่ผมชอบใจที่ก็พูดถึงกันเมื่อก่อนแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่เราไม่ค่อยได้ใช้คำนี้กันแล้วคือลงแขก ที่อย่างเงี้ยสามัคคีกันเชียวไม่ใช่
ลงแขกเกี่ยวข้าว เขามีคำต่อกันมานะทำไปเล่นไปลงแขกเกี่ยวข้าวนี่คือประเพณีที่มาร่วมมือกัน
ก็ถูก แต่ว่าไอ้ลงแขกนี่คือหมายถึงว่าปฏิบัติการมิดีมิร้ายกับใครเนี่ยนะ
อ๋อเหรอ
ต้องเรียงคิวอันนี้จะไม่แย่งกัน
อ๋อเหรอ
อันนี้ดันมีระเบียบวินัยขึ้นมาทีเดียว
มันโฮลอินวันใช่ไหม <laughs> มันแซงคิวกันไม่ได้มันต้องเรียงคิวใช่ไหม
ใช่ไหม แต่มันจะมีแทรกกันหน่อยลุงแก่แล้วขอลุงก่อนเนี่ยนะ
น่าเกลียด ลุงแก้แล้ว
<laughs>
<laughs> ลุงแก้แล้วขอลุงก่อน
คือเมื่อก่อนที่จะพูดถึงเรื่องนี้ถูกไหมฮะแต่เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยพูดได้ไอ้คำว่าลงแขกนั้นมันเป็นคำโบราณไปแล้ว
แล้วดูมันหยาบอ่ะ
คือเดี๋ยวนี้มันใช้คำนี้บางทีเวลาเขาพาดหัวเขาว่าลุมโทรมโอ้โหฟังแล้วม
อันนี้ชัดเลย ชัดเลย
ันแบบประเภทมึงมั่งกูมั่งนะมาดูแล้วมันโอ้โหนะ
โอ้ใช่ไหมล่ะ
มันไม่ดี
ฟังแล้วมันแบบสยองนะ
มันดูแล้วมันไม่ดีเลยนะ
เออฮะ
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามไอ้คิวเนี่ยช่วยคิดในเชิงเขาเรียกอะไรเชิงบวกนะ
อือฮึ
ถูกไหมฮะไม่ใช่คิวเชิงลบ
ค่ะ
ใช่ไหมก็คือไปทำอะไรในทางเขาเรียกว่าที่ไม่ดีถูกไหมฮะเข้าไปต่อคิวเขาเพื่อจะไปอะไรทำในสิ่งที่มันไม่ดี
ที่ไม่ดีไม่ร้าย ใช่ ให้มันอวยกันดูแล้วลื่นเริงบันเทิงหน่อยอย่าไปเป็นในแง่ร้ายมันดูแล้วมันแบบ หดหู่มันอวยกันหน่อยเออใช่
ใช่ไหมฮะ และใช้ได้ทุกอย่างการจราจรอย่างที่อาจารย์สุขุมพูดอ่ะบางคนที่แทรกเสียบแทรกแทรกเขาสู้สาต่อกันมาเป็นระยะใช่ไหมไอ้นี่มาจากไหนอ่ะ
ใช่ เนี่ยธนาคารก็ถึงได้มีบัตรคิวโรงพยาบาลก็ถึงได้มีบัตรคิว ไม่เรียกคิวคุณคุณก็อย่ามาละกันนะ
อย่างนี้ไปต้นใช่ไหม
อย่างนี้เห็นไหมต้องให้เทคโนโลยีต้องให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยกำกับเราเองงั้นเหรอ
อืม
ไม่ใช่ ต้องดูแลตัวเองให้เป็นต้องมีวินัย
อืม
คนวินัยดีคือคนที่ต้องรู้จักมีคิวในตัวเองค่ะแล้วเคารพคิวของคนอื่นด้วย
เดี๋ยวมีอะไรมาคุย
ก็เรื่องอวยกันนี่แหละ
อ๋ออวยเหรออวยเนี่ยเหรออวยเนี่ยเหรอ
คือพูดกันในเชิงบวก อันแน่นอนเรื่องบวกกันหน่อยอวยกันหน่อยจะสิ้นปีกันแล้วอวยพรอวยพร
อ๋อ อ่า อ่า